โยเกิร์ตธรรมชาตินะคะ ข้าวหมกไก่เราจะใช้นมสดหรือโยเกิร์ตก็ได้นะคะ ทีนี้วันนี้ต้องใช้นมสดโฆษณาให้ด้วยโฟร์โมส <laughs> ยี่ห้ออะไรก็ได้นะนะคะให้เป็นนมสดเนาะ ต้องใส่กล่องนึงไปเลย หมดหรือเปล่า ทีนี้นะคะก็บีบมะนาวลงไปนะคะเพื่อให้มันเปรี้ยวธรรมชาติอะเนาะ นิดนึงเชิบ แล้วก็เพื่อให้กลมกล่อม ก็จะใส่น้ำมะขามเปียกลงไปด้วยนิดนึงนะคะกะเอานะสูตรนี้แบบว่าแม่ครัวไม่ได้ตวงเลยอะแม่ครัวกะเอาอย่างเดียวตามความรู้สึก <laughs> วันนี้เปิดครัวปาโมทีนนะคะหลังจากที่แบบว่าปิดไปนาน มันยุ่งจริงๆอะค่ะ เราก็จะได้โยเกิร์ตแล้วสำหรับเอามาหมักไก่นะคะ โอ้ยขึ้นเลยนี่ข้นขึ้นมาเลยอะเป็นโยเกิร์ตจริงๆด้วย วันนี้ต้องใช้ไก่บ้านนะคะก็สับเป็นชิ้นเล็กๆเพราะว่าเราจะไปแจกในงานเนาะเราก็เลยจะไม่ทำเป็นชิ้นใหญ่ๆเป็นน่องๆใหญ่ๆที่เขาทำขายกันนะคะ เป็นไก่บ้านนะคะอย่างดีนะ ล้างแล้วก็สะเด็ดน้ำไว้ แล้วก็ เครื่องอันนี้ให้พี่อธิราชตำ3 เกลอค่ะแล้วก็เพิ่มขิงไปด้วยเพิ่มพริกไทยไปนิดหน่อย3 เกลอหมักไป แล้วก็นี่เครื่องจากตลาดสด <laughs> เครื่องข้าวหมกไก่ค่ะเพราะว่า ทำเองไม่ทัน
ใส่เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ใส่เยอะเลย ก็เครื่องนี้10 บาทอะ10 บาทหนักเท่าไหร่ไม่รู้ <laughs> บอกไหมคะบอกสำหรับข้าว1 หม้อ เพราะว่าเราจะใช้หม้อหุงข้าวทำ ก็ใส่นมที่เราเตรียมไว้นะทำใส่ไป ใส่น้ำตาลทรายไปนิดนึงนะคะ กะเอาอีกแล้วก็บอก
ไม่นิดเลยเนี่ย
พอดีเดี๋ยวเรานึกถึงว่าเดี๋ยวมันไปอยู่กับข้าวด้วย
อ๋อ
เกลือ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  เกลือป่น โอ้ยพ่อหล่น เกลือป่นก็สักนิดนึงประมาณนี้ไม่จิ๊ดละ คลุกให้เข้ากันนะ แล้วเดี๋ยวพอ หมักไก่ได้ครึ่งชั่วโมงปุ๊บเราจะเอาไก่เนี่ยมาผัดให้หอมแล้วค่อยหุง นะ เอา กะทิกับปาโมทีนก็ใส่ปาโมทีนไปแค่ 1-2 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็เอาไก่ลงไปผัดเลยนะคะไก่ที่หมักไว้ หอมมากหอมจริงๆเลยค่ะหอมไหมคะ อ่ะพ่อรูปหล่อเข้ามา
หอมหอม
ขวัญใจมิสปาโมทีน
โมที เขามีขวัญใจช่างภาพ
อันนี้ขวัญใจมิสปาโมทีน เถียงว่าจะทำสายสะพายให้แล้ว
อ๋อ มีมิสปาโมทีเป็นขวัญใจด้วย
<laughs> ข้าวตอนนี้ไก่ก็เดือดหอมเต็มที่เลยค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเจ้าจะเติมน้ำมันปาล์มโมทีนนะคะ ไปอีกหนึ่งหลังจากที่ตอนแรกเติมไปหนึ่งแล้วค่ะนิดเพิ่มอีกหนึ่ง เพราะว่าไก่มันเยอะค่ะ พอชิมว่ารสได้ที่เป็นที่เราพอใจเราชอบนะคะ เราก็พักให้เขาเย็นนะคะ พักให้แกงเนี่ยเย็นก่อนแล้วค่อยเอาไปหุงข้าว เพราะถ้าเราหุงตอนร้อนๆเลยอย่างเงี้ย หม้อข้าวมันจะดีดก่อน มันจะทำให้ข้าวไม่สุก ทำให้กลายเป็นข้าวดิบนะคะ นี่คือข้าวนะคะที่จ๊อกซาวไว้แล้วนะคะ ล้างไว้แล้วจ๊อกจะใช้ข้าวหอมมะลิ ข้าวหอมมะลิผสมกับข้าวไร่พัทลุงนะคะ เพราะว่าชอบกินแบบนี้นะ เอาไก่ที่ผัดเสร็จแล้วนะคะ เย็นแล้วนะ พักไว้ให้เย็นนะคะ แล้วก็ใส่ลงไป หอมอ่ะ เครื่องแบบว่าจะเข้มข้นสักนิดนึงนะคะ ใช้หางกะทิเติมลงไปนะคะ แค่พอท่วมข้าวเนาะ นี่ค่ะจะเป็นลักษณะนี้ แล้วก็เอาไปใส่หม้อหุงข้าวได้เลย กดปุ่มหุงแบบปกติไปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็มารอดูกัน